สิ่งที่เริ่มแรกเนี่ยพอเราทำเรื่องนี้เขาจะบอกว่าเราอ่ะบ้า ปลูกข้าวจะได้กินข้าวไหมจะออกแต่รวงไหมไม่ไม่น่ามีรวงมีแต่ใบอะไรประมาณเนี้ย พอหลังจากเนี้ยณวันนี้ปุ๊บในสิ่งที่เราได้รับคือทุกคนเริ่มมาหาเราเรามีปุ๋ยอะไรบ้างใช้ยังไงเพราะเรามีแปลงเรามีแปลงของเราเนาะเขาเห็นสามารถเห็นได้เลยว่าที่เขาบอกว่าทำ เคมีอ่ะ ถึงจะรอด ถ้าทำอินทรีย์อ่ะไม่ได้ผล อ่าประมาณเนี้ยอันนี้เราก็ทำเองและเขาเวลาก็มีเป็นกลุ่มเป็นอะไรก็มาเยี่ยมมามาดูศูนย์เรามาดูที่บ้านเราเขาก็เห็นมีความมั่นใจแล้วก็ถามทำยังไงตอนนี้ก็จนจนที่ว่าณวันนี้ปุ๊บเนี่ยแต่ละคนมั่นใจแล้วว่าว่าทำได้ ก็จนรวมกลุ่มกันประมาณสิบห้าคนจนตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เทศบาลก็ให้ให้เห็นความสำคัญของเราก็ให้พื้นที่ริมบึงพุทราให้กลุ่มเราเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ที่ได้รับความไว้วางใจจากเทศบาลให้ทำเกษตรอินทรีย์อยู่ริมบึงพุทราเพราะว่ามันมีแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำเป็นพันไร่ที่จะใช้อุปโภคบริโภคของคนในชุมชนเพราะนั้นจึงต้องเอากลุ่มที่ไม่ใช้เคมีณวันนี้ เราไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่ที่ว่าบ้าละแต่เป็นกลุ่มคนที่ใครๆก็จะถามว่าตอนนี้มีผักอะไรอะไรแล้ว จะมาซื้อผักเดี๋ยวนี้เขาเขาเลยเขาจะโทรมาถามว่าตอนนี้มีผักอะไรแล้วก็จะมาที่สวนเลย ตอนนี้กลุ่มของเราก็ผลิตอาหารที่จะส่งหนึ่งส่งที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนในชุมชนก็เริ่มเริ่มส่งอาหารเราจะมีเมนูของโรงเรียนว่าต้องการอะไรแล้วเราก็กลุ่มของเราก็จะส่งอาหารไปที่โรงเรียนณวันนี้โรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลจิตเวชก็มาดูพื้นที่เราต้องการให้เราผักของกลุ่มเราไปส่งที่โรงพยาบาลทั้งสองแห่ง
ในเรื่องที่บริษัทประชารัฐสามัคคีเนี่ย ที่ได้ดำเนินกิจกรรมในเกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจาก การที่เราได้ถวายงานสถาบันจุฬาภรณ์ที่รักษาเกี่ยวกับมะเร็งตอนนั้นมีแนวความคิดหลายๆท่านเข้ามาร่วมกันเพื่อที่จะแสวงหาอาหารไปให้ผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งซึ่งมีความอ่อนไหวในเรื่องอาหารผมก็คิดว่าเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราส่งเสริมมาตลอดนะครับเราก็ให้เงินกองทุนสนับสนุน นะครับโดยใช้แผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดบริษัทประชารัฐสามัคคีเนี่ยเราได้สนับสนุนในการจัดซื้อโดยหาเงินทุนจากที่เรามีเนี่ยจัดซื้อผลผลิตในด้านเกษตรอินทรีย์เนี่ยส่งป้อนตลาดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเทพรัตน์หรือหลายๆแห่งนะครับแล้วเกษตรกรซึ่งผลิตออกมาแล้วเนี่ยผลผลิตล้นตลาดเนี่ยเราพยายามเข้าไปสนับสนุนนะครับต่อเนื่องนะฮะ
ความประทับใจนะคะของบริษัทประชารัฐที่ได้ลงมาพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลพุทรานะคะ จะมีการเชื่อมโยงหน่วยงานภาคีต่างๆ ที่จะเข้ามาส่งเสริม การที่เรานำพาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะคะ เข้ามาทำศูนย์เรียนรู้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลพุทราทำให้กลุ่มนี้มีความเข้มแข็งขึ้น แล้วก็สมาชิกมีการรวมตัวกันแน่นขึ้น อีกทั้งเรายังได้ส่งเสริมในการทำตลาดสู่การผลิต ซึ่งเราได้เชื่อมโยงไปกับบริษัทนะคะในการจำหน่ายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งเขาก็จะมีสินค้ามาให้กับเกษตรกรก็คือกลุ่มนี้ค่ะ ปลูกตามออเดอร์ แล้วก็เชื่อมโยงไปยังโรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา ที่พร้อมที่จะรับสินค้าจากกลุ่ม เพื่อที่จะไปทำอาหารให้กับผู้ป่วย เพราะฉะนั้นทำให้กลุ่มนี้ค่ะ มีกำลังใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้น